พรรษาประจำปีพุทธศักราช 2567 กราบเชิญครับ ครับโอกาสนี้ กราบเรียนเชิญท่านกิติพงศ์ พรหมชัยนันท์ นายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมิกล่าวรายงานต่อท่านประธานพิธีกราบเรียนเชิญครับ
นายพนภากร โลรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 4ที่เคารพอย่างสูง กับผมนายกิติพงศ์ พรหมชัยนันท์นายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมิ ในนามของพี่น้องชาวอำเภอเสลภูมิ ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ บริษัท ห้างร้านและประชาชน ชาวอำเภอเสลภูมิต้องขอขอบคุณ ท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดปล่อยขบวนแห่เทียนพรรษาเนื่องในงานประเพณีแห่เทียนวันเข้าพรรษาอำเภอเสลภูมิประจำปี 2567 ในวันนี้ การจัดงานประเพณีแห่เทียนวันเข้าพรรษา อำเภอเสลภูมิโดยเทศบาลตำบลเสลภูมิร่วมกับอำเภอเสลภูมิ ได้จัดสืบเนื่องกันมาเป็นเวลายาวนาน มีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ของท้องถิ่นพญาเม็ง ให้คงอยู่สืบไปส่งเสริมการมีส่วนร่วมสร้างความรัก สามัคคีของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่น และเป็นการตอบ การสนองนโยบายและยุทธศาสตร์ การพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด ให้เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป ทั้งในระดับท้องถิ่นและในระดับประเทศ ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนทุกกลุ่ม การจัดงานในครั้งนี้ ได้จัดให้มีการประกวดริ้วขบวนแห่เทียนพรรษา
ย่านไล่สดต้นหันว่าท่านหัน
และประกวดต้นเทียนพรรษา ซึ่งได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน
ย่านไล่สดต้นหันกับท่านหันอยู่เลยเนี่ย
และหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนต่างๆและองค์กรภาคประชาชนในเขตเทศบาลตำบลเสลภูมิกว่า 54 หน่วยงาน 22 หมู่บ้าน 2 ชุมชน โดยจัดเป็น 10 ขบวนดังนี้ 1. ขบวนเกียรติยศได้รับเกียรติจากศูนย์วัฒนธรรมอำเภอเสลภูมิ โดยโรงเรียนเสลภูมิวิทยาคม สภาวัฒนธรรมอำเภอเสลภูมิ สภาวัฒนธรรมตำบลสวนเมือง สภาวัฒนธรรมตำบลกลาง 2. ขบวนคุ้มวัดโพไซบ้านโนนประเสริฐ 3. ขบวนคุ้มวัดเสลภูมิวนาราม 4. ขบวนคุ้มวัดโพศรีสว่างบ้านตะไคร้ 5. ขบวนคุ้มวัดศรีทองนพคุณ 6. ขบวนคุ้มวัดมิ่งเมือง 7. ขบวนคุ้มวัดเหนือ 8. ขบวนคุ้มวัดป่าสวนเมือง 9. ขบวนคุ้มวัดบุรพา 10. ขบวนนางฟ้าจำแลง ในโอกาสนี้กระผม ขอเรียนเชิญ ท่านนรากร นามรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 4ได้กล่าวพบปะพี่น้องประชาชนกล่าวเปิดและนั่งพร้อมใจเพื่อเป็นสัญลักษณ์ปล่อยขบวนแห่เทียนพรรษาอำเภอเสลภูมิประจำปี 2567 ต่อไปเชิญครับ
กราบเรียนท่าน กิตติพงศ์ พงษ์ชัยนันท์ครับท่านนายกเทศมนตรี ตำบลเสลภูมิขอเสียงสวดๆดังๆครับนี่ ผู้ให้งบประมาณในการจัดงานนะครับผม หัวหน้าส่วนราชการท่านสมาชิกสภาเทศบาล ตำบลเสลภูมิ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเสลภูมิทุกท่านนะครับวันนี้กับผม นรากร นามรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพร้อมด้วยท่าน กองจิตสจ.กองจิตนามรักษ์ครับ ท่านสจ.ลัคนา เนียมรัตน์ครับ พงษ์ชัยนันท์ขออภัยครับผม
พี่น้องเจตู่ขออนุญาตขึ้นไมค์เด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันสิฮ้อนแห้งคักโพด
อีกท่านหนึ่งท่านสติพรพงษ์ชัยนันท์นะครับวันนี้ คือที่ถ่ายอยู่ทางอำเภอนะครับผมท่านสจ.พี่น้องอำเภอเสลภูมินะครับ ผมดีใจนะครับที่ เป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดปล่อยขบวนแห่ เทียนพรรษาอำเภอเสลภูมิประจำปีพุทธศักราช 2567 ในมื้อนี้นะครับ จากคำกล่าวรายงานของท่านนายกเทศมนตรี ตำบลเสลภูมิทราบว่าเทศบาล ตำบลเสลภูมิรวมกับอำเภอเสลภูมิได้จัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษา เช่นนี้มาประจำทุกปีเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะครับ ของท้องที่ให้คงสืบไปและปีนี้ กับปีที่แล้วนะครับผมก็ได้มาเป็นประธานเปิดงานเปิดปล่อยขบวนแห่พร้อมกับท่านนายกกิตติพงศ์พงษ์ชัยนันท์นะครับ จากปีที่แล้วก็ยิ่งใหญ่แต่ว่าปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วนะขอเสียงปรบมือเจ้าของนะครับพี่น้องครับ แล้วพ่อนะครับพี่น้องครับผมมี ดีใจกับพี่น้องอำเภอเสลภูมินะครับ ที่ได้ มีไฟส่องสว่างจากท่าสะแบงจากบ้านไว้ถึงมาถึงอำเภอเสลภูมินี่ได้รับการประสานงานจากท่านนายกกิติพงศ์พงษ์ชัยนันท์ประสานไปกระทรวงคมนาคมประสานไปแขวงทางหลวงเดี๋ยวนี้ดำเนินการอยู่แล้วนะขอเสียงปรบมือดังให้ท่านกิติพงศ์นะครับนี่ครับ ผู้ประสานงานนะครับเป็น จริงท่านจริงนะครับเป็นผลงานของท่านกิติพงศ์พร้อมกับคณะทุกท่านนะครับแล้วหลวงพ่อถนนหนทางในอำเภอเสลภูมิ เจริญนะครับเดี๋ยวนี้มีลาดยางทุกๆเส้นไปผมดีใจกับพี่น้องอำเภอเสลภูมิที่ได้เลือก นายกเลือกผู้นำท้องถิ่นได้ถูกต้องนะครับวันนี้ผมต้องขอชื่นชมนะครับคณะผู้จัดงาน ตลอดจนพี่น้องประชาชน หัวหน้าส่วนราชการ บริษัทห้างร้านในเขตเทศบาลตำบลเสลภูมิเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะภาคส่วนของชุมชนท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชน ที่ได้มีส่วนร่วมในการร่วมคิดร่วมทำและร่วม รับประโยชน์ในการจรรโลงรักษาไว้ ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นไทย ในอนุชนคนรุ่นหลังได้เล็งเห็นคุณค่าของความสามัคคีปรองดองการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการสร้างสรรค์สิ่งดีงามเหล่านี้ ให้เป็นแบบอย่างที่ดีสืบไปนะครับ เมื่อกี้ผมลืมนะครับพี่น้องครับนี่มือวันพุธที่ผ่านมามีการประชุม สภาผู้แทนราษฎร ได้ผ่านวาระ ในเรื่องเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับพี่น้อง เงิน 10,000 บาทที่ประกาศไว้กับพี่น้องตั้งแต่ช่วงหาเสียง ผู้แทนราษฎรโดยนโยบายของพรรคเพื่อไทยเมื่อวันพุธที่ผ่านมาได้ผ่าน สภาผู้แทนราษฎรครับเอาว่าพี่น้องครับ10,000 บาทครับเอาขอเสียงปรบมือดังนะครับ ได้แน่นอนครับบ่เกินเดือนธันวานะครับตอนนี้นะครับ ท่านครม.กับที่ได้ประชุมกันอีกเทื่อนึงนะครับผม และก็มีอีกสิ่งหนึ่ง ที่จะเฮ็ดให้อำเภอเสลภูมิ เจริญแบบก้าวกระโดดคือ หน่วยงานที่อยู่ทั้งหลังเวทีนี้นะครับ คือหน่วยงานของแขวงทางหลวง แขวงทางหลวงตรงนี้นะครับผมได้คุยกับท่านกิตติพงศ์ พงษ์ชัยนันท์พร้อมกับคณะสท ทุกท่านนะครับพ่อค้าแม่ขายและอำเภอเสลภูมินะครับ ตรงนี้ว่าจะขอใส่พื้นที่ตรงนี้ในการค้าขายในการเฮ็ดบขส.นะครับให้พี่น้องบ้านเฮาแต่ว่าผมได้นำเรียนกับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมโดยท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ เปิดทางให้แล้วนะครับว่าจะเข้าเฮ็ดโครงการเข้าไปนำเสนอเพิ่นนะครับวันนี้เอาว่าพี่น้องตรงนี้ครับ เอาให้เป็นพื้นที่ค้าขายตรงนี้ขอใส่พื้นที่ของคมนาคมตรงนี้นะครับเพราะว่าเทเป็นบขส.เทเป็นยางกระตางเดี๋ยวจะมาคุยกันในคณะเทศบาลพร้อมกับพี่น้องอำเภอเสลภูมิทุกๆคนนะครับวันนี้ก็ดีใจกับพี่น้องนะผมจะติดตามเรื่องนี้ ให้ประสบผลสำเร็จครับผม และท้ายนี้นะครับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีศาลหลักเมืองเสลภูมิ อำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ที่มาร่วมงานในวันนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความ ก้าวหน้าในชีวิต และธุรกิจการงานที่ดำเนินอยู่ คิดและหวังสิ่งใดขอให้ประสบแต่ความสุข สมหวังดังใจหมายตลอดปีและตลอดไป บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดงานปล่อยขบวนแห่เทียน วันเข้าพรรษาอำเภอเสลภูมิ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านสสนราวัลย์ วงศ์รักนะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 4ของเราค่ะ
ครับแล้วก็ต่อไปกลับไปเชิญท่านประธานในพิธีลั่นของชัยเพื่อปล่อยริ้วขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2567 กลับไปเชิญครับ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับนี่เป็นสัญญาณการปล่อยริ้วขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาอำเภอเสลภูมิประจำปีพุทธศักราช 2567 ครับ
ค่ะสำหรับสนามนะคะก็ นะคะสำหรับพิธีเปิดริ้วขบวนแห่เทียนพรรษานะคะ
ครับเรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับเรียนเชิญครับ
ก็ผ่านพ้นไปนะคะสำหรับพิธีเปิดริ้วขบวนแห่เทียนพรรษาอำเภอเสลภูมิของเรานะคะปีนี้ก็ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะคะสำหรับขบวนเกียรติยศนะคะที่จะเคลื่อนผ่านสายตาของท่านแขกผู้มีเกียรติในขณะนี้นะคะเริ่มจากวงดุริยางค์นะคะโรงเรียนเสลภูมิพิทยาคมค่ะ
ครับโอกาสนี้ก็ กราบขอบพระคุณครับอย่างสูงยิ่งครับท่านประธานในพิธีวันนี้ท่านนรากรงามรักครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร้อยเอ็ดเขต 4ครับมาเป็นประธานวันนี้พร้อมกับภริยาของท่านครับท่านกนกกิจนามรักครับท่านสมาชิกองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 2ครับนี่ครับเดินทางมาเป็นประธานในพิธีวันนี้ครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านประธานในพิธีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
มาครับขบวนแรกครับเป็นขบวนเกียรติยศครับ ขบวนเกียรติยศก็นำโดยโรงเรียนเสลภูมิวิทยาคมครับนำโดยท่านผู้ในการเฉลิมชัยหรสิทธิ์ครับก็ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับวันนี้ได้ ภูมิครับนำโดยท่านสมานจันทราครับประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเสลภูมิ และก็ ขบวนสภาวัฒนธรรมตำบลกลางครับนายสอนวลีพุทธศรีครับ และก็สภาตำบลวัฒนธรรมตำบลขวัญเมืองครับนำโดยท่านอาจารย์สัมพันธ์สายโยธาครับ เป็นประธานครับ
ในช่วงนี้นะคะท่านประธานในพิธีของเราก็ร่วมถ่ายภาพนะคะกับริ้วขบวนเกียรติยศ เกียรติริ้วขบวนอันทรงเกียรตินะคะซึ่งท่านประธานในพิธีของเรานะคะท่านนรากรกำมลรัตน์นะคะท่านก็กำลังพบปะครู่เดียวนะคะเราจะปล่อยขบวนกันแล้วนะคะ เริ่มจากวงดุริยางค์นะคะจากโรงเรียนเสลภูมิวิทยาคมค่ะ
ครับตอนนี้ขบวนก็เคลื่อน ต่อจากขบวนเกียรติยศแล้วก็เป็นขบวนพิธีครับ แล้วก็เป็นขบวนประสุครับ แล้วก็ ตามด้วยค่ายขบวนเกียรติยศครับ ก็ตามด้วยค่ายไทยสยามศึกษาครับอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ริ้วขบวนอันทรงเกียรติและริ้วขบวนเกียรติยศนะคะที่ท่านแขกผู้มีเกียรติได้รับชมในขณะนี้นะคะ ซึ่งริ้วขบวนก็กำลังเคลื่อนอย่างช้าๆให้ท่านแขกผู้มีเกียรติได้รับชมกันอย่างเต็มที่เลยนะคะสำหรับริ้วขบวนนี้นะคะและตามด้วยวงดนตรีสยามศึกษาสวยงามนะคะซึ่งเป็นวงดนตรีศึกษา ที่จะตั้งอยู่ใน นะคะสำหรับในช่วง ก็จะ
ดุริยางค์เนี่ยสวยมากครับนี่ แล้วก็ตามด้วยคณะคุณครูและบุคลากรโรงเรียนเสลภูมิวิทยาคมครับนำโดยท่านผอ.เฉลิมชัยขอเสียงครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับนี่ครับท่านผอ.มาเองนะครับวันนี้ครับนี่ ครับ สวยหล่อกันนะครับวันนี้คุณครูครับวันนี้วางปากกาครับวันนี้มาถือป้ายแทนครับแล้วก็
วางไม่เดียวด้วยนะคะ
วางไม้เรียวด้วยครับทุกวันนี้ไม่มีแล้วครับ ครับเป็นคุณครูใจดีครับคุณครูยุค 4G 5G นะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นคนสวยๆครับนี่
เป็นคณะครูนะคะบุคลากร โรงเรียนเสลภูมิพิทยาคม
มาพร้อมเพรียงกันมากเลยครับนี่สุดยอดเลยครับพี่ผมครับ ครับที่สละเวลาวันหยุดด้วยครับเพราะเป็นวันอาทิตย์วันนี้ครับไปหยุดพรุ่งนี้แทนนะครับ นี่เป็นขบวนเกียรติยศครับนี่ นำโดยโรงเรียนเสลภูมิวิทยาคมครับ
ก็ขอฝาก ริ้วขบวนนะคะ วิทยาคมที่มายก
ติดโรงเรียนมาเลยครับนี่ครับทางจากครูก็มาครับนี่ วันนี้ครูหนุ่ยก็มาครับวันนี้คือมวลสุขกิจการครับกิจกรรมครับสุดโขทางเลยครับวันนี้ครับ
และตามมาติดๆด้วยขบวนพุทธมาบำบัดนะคะซึ่งเป็น ริ้วขบวนพุทธมาบำบัดที่ มีการนำผ้า
ทุกคนครับ
นี้เรียนได้เดินทางร่วมเทศกาลวันเข้าพรรษา
บูชาพระรัตนตรัยครับพระพุทธธรรมพระสงฆ์ครับนี่
ก็ยังมีสังฆทานนะคะมีดอกไม้เทียนดอกบัวนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะคะในการ พระพุทธธรรมพระสงฆ์
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์เอาบุญนำกันเนาะจ้ะเนาะรอบนี้เจตูบ่ได้แชร์ไหมค่ะแต่ว่าฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าขึ้น คลิปกระทันหันจ้ะเพราะว่าเนื่องจาก ที่ไลฟ์สดรอบแรกรอบสองน่ะคือว่า กล้องมันฮ้อนหลายพี่น้องมันโตนหันกระทันหันเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือขึ้นใหม่เนาะจ้ะเนาะ แล้วเจตูจะตั้งไว้ให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งกันเมื่อสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับ FC ที่ไลฟ์สดนะคะ
และสภาวัฒนธรรมตำบลปรางนะคะ ทีพุทธศิลป์ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลปรางค่ะวันนี้ทั้งสองสภาวัฒนธรรมมาครบหมดเลยนะคะ
อากาศมันร้อนพี่น้อง โทรศัพท์กับโตนหันกับท่านหันหันลังเทือเนาะค่ะเนาะอันนี้คือเป็นขบวนแห่เทียนพรรษาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเขาพรรษาพี่น้องอำเภอเสรภูมิเนาะค่ะเนาะจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สุปีค่ะพี่น้องแต่ว่าปีนี้เพิ่นบอกว่าใหญ่กว่าสุปีว่าซั่นว่าเอาเฮาก็มารอเบิ่งจนฮอดขบวนสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อกี้นี่เฮาได้เบิ่งเพิ่นปล่อยขบวนไปครั้งแรกก็คือแบบ อย่างสวยงามเลยเนาะพี่น้องเห็นแล้วก็ขนชิงลูกเด็กน้อย เพิ่นปล่อยทีมไอ้ขบวนนี่ยังนะเพิ่นเอิ้นจ้ะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ทางเจ๊ตู่ด้วยจ้ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องจ้ะ
นะคะ ขบวนที่เข้ามาประกาศนะคะก็ ค่อนข้างที่จะงามมากๆเลยนะคะน้องๆให้ความร่วมมือน้องๆนักเรียนโรงเรียนเสลภูมิวิทยาคม แล้วก็ยังมีเสื้อลายขอนะคะเสื้อลายขอนะคะที่เข้าร่วม แล้วก็ยังมี
หลายๆขบวนเนาะค่ะพี่น้องได้ยินว่า10หมู่บ้านเนาะค่ะพี่น้องคะ10หมู่บ้านนะจ๊ะเนาะจ้ะ
ถือว่าเป็นการสืบสานประเพณีครับนี่ครับ
ร่วมบ่ร่วมทีมอันนี้เป็นทีมเยาวชนค่ะพี่น้องทีมเยาวชนสงสัยจะ
ก็ถูกลืมไปนะครับ สมัยก่อนคนโบราณนี่
เป็นลูกเป็นหลานลูกในบ้านหวานในสวนของทางอำเภอเสลภูมินี่แหละค่ะพี่น้องคะจ้ะ
พระรัตนตรัยครับนี่
เป็นสายของโรงเรียนเข้าเจ้านะคะเนาะจ้ะ
เข้าวัดครับขอบคุณนะครับสำหรับความเชื่อตามด้วยขบวนนางรำครับนี่
จ้ะ ข้างหลังคุณจะเป็นขบวนแห่ค่ะเป็นขบวนแห่เป็นกองยาวค่ะพี่น้องคะ
นำหน้าครับ
กองยาวขบวนแห่กองยาวค่ะ
ขบวนเกียรติยศนะคะ โรงเรียนเทศบาลสนามชัยจ้า โรงเรียนเสลภูมิวิทยาคมนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนเสลภูมิวิทยาคมวันนี้ นางรำของเรานะคะสวยมากๆเลยนะคะ
ภาพสดๆนะคะพี่น้องคะสดๆเท่านั้นบ่มีการตัดต่อเนาะค่ะเนาะพี่น้องถ่ายแบบใดไปแบบนั้นค่ะถ่ายแบบใดไปแบบนั้น สดๆค่ะพี่น้องจ้า ก็คือเป็นประเพณีของวัฒนธรรมไทยของทางอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะมีพิธีการแห่เทียนเข้าพรรษาทุกปีค่ะพี่น้องคะ
ถือว่ายิ่งใหญ่นะครับปีนี้ครับประจำปีพุทธศักราช 2567ครับ ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาครับ ที่ทุกท่านได้รับชมขณะนี้เป็นขบวนนางรำครับนี่ครับ
ขบวนต่อไปพุ่นก็จะเป็นนางรำเนาะจ้ะเนาะขบวนนางรำว่าซั่นว่า
สวยงามมากครับ ใครมีโทรศัพท์ก็ ยกขึ้นมาครับถ่ายได้ครับนี่ครับ
ของทีมงานทาง ลูกในบ้านหวานในสวนของอำเภอเสลภูมินี่แหละพี่น้องเบิ่งส่งค่ะ
ว่าเผยแพร่วัฒนธรรมของเราไปในตัวนะครับผ่านโซเชียลครับนี่ ให้ทุกท่านได้รับรู้ครับเสภูมิก็มีดีครับนี่
เจตูบอ
ประเพณีครับ
นั่นค่ะมีตั้งแต่คลิปแบบ
ที่สืบสานกันมาครับนี่ครับ
บ่ตัดต่อค่ะพี่น้องสดๆอย่างเดียวชมบรรยากาศสดๆอย่างเดียวค่ะ
เพราะว่าเสลภูมิของเรามีแต่คนสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะทั้งผู้มาร่ายรำแล้วก็ผู้มาชม
อันนี้เป็นขบวนนางรำค่ะ
สวยหล่อกันทั้งนั้นเลยนะคะมาให้กำลังใจลูกหลานนะคะซึ่งเป็นลูกหลานของชาวอำเภอเสลภูมิของชุมชนคุ้มรักนะคะเป็นลูกหลานของพี่น้องชาวอำเภอเสลภูมิมาให้กำลังใจนะคะมาปรบมือนะคะมาให้กำลังใจกันนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้ขบวนนางรำหน่อยครับนี่ครับ ว่าสวยงดงามอ่อนช้อยเลยทีเดียวครับพี่ฝนครับนี่ครับ
ใช่ค่ะ
พร้อมเพรียงกันมากครับนี่
ก็ ซ้อมกันมาเป็นแรมเดือนนะคะเพื่อที่จะมาร่วมในริ้วขบวนเกียรติยศ ของเรานะคะ ชอบเสื้อค่ะวันนี้นะคะเสื้อ นะสีชมพู
ชุดสวยมากครับนี่ครับ ผ้าสิ้นก็สวยครับพี่ฝนนี่ครับเป็นลายเป็นเอกลักษณ์เลยครับนี่ครับ
ค่ะ
ของลายไทยใช่ไหมเขาเรียก
ใช่ค่ะเป็นผ้าสิ้นอีสานนะ ด้วยนะคะ มีลายสวยงามมากเลยนะคะวันนี้พี่เทพคะคณะกรรมการของเราจะมีการให้คะแนนอยู่2จุดด้วยกัน จุดแรกเลยนะคะจะอยู่ที่บริเวณหมวดการทางเสลภูมินะคะ จะใช้เวลาในการแสดงนะคะร่ารำนะคะประมาณไม่เกิน 20 นาทีสำหรับคุ้มวัดนะคะที่เข้าประกวดนะคะ
เข้าประกวดนะครับแต่ละคุ้มวัดนะครับพี่ฝนไม่เกิน 20 นาทีครับเพื่อกระชับเวลาด้วยครับนี่ ถือว่าสวยงดงามเลยทีเดียวครับนี่ครับยิ้มสวยๆลูกยิ้มสวยๆ วันนี้อากาศก็ ถือว่าสดใสครับสดใสครับวันนี้ อากาศแจ่มใสไม่มีฝนครับวันนี้ แดดก็มีนิดหน่อยครับสามารถจะเป็น ร่มมากกว่าครับนี่ครับขอให้เป็นอย่างนี้ทั้งวันนะครับนี่ แล้วก็สำหรับประเพณีแห่เทียนวันเข้าพรรษาปีนี้ ก็ขอขอบคุณครับไปสำหรับหน่วยงานราชการทุกหน่วยงานและก็ห้างร้านทุกห้างร้าน และก็พ่อค้าแม่ขายครับประชาชนทุกท่านครับที่ให้การสนับสนุนในงานประเพณีครั้งนี้ประเพณีแห่เทียนวันเข้าพรรษาของอำเภอเสลภูมิของเราประจำปีพุทธศักราช 2567 ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครับ
กราบขอบพระคุณไปยังธนาคารออมสินสาขาเสลภูมิค่ะกราบขอบพระคุณไปยังธนาคารกรุงไทยนะคะกราบขอบพระคุณไปยังการประปา